อร่อย หวาน น้ำต้มกระดูก กลิ่นแรงมากจ้ะ ขนมปัง อร่อยไหมคะ ลุง
ทุกปัญหาในชีวิตเราก็เหมือนกับน้ำตกนะคะ มันมีทางออกของมันเสมอค่ะ นอกจากลุงจะชอบตกปลาแล้วนะคะ ป้าย่าก็ยังชื่นชอบดื่มด่ำกับธรรมชาติด้วยค่ะ คลิปนี้ลุงกับป้าไปตกปลาตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วอยู่กับคนที่เรารักและรักเรา มีความสุขที่สุดค่ะ
ขนม อันเนี้ยหน้ามีครีมนะคะ แล้วก็มีมะพร้าวรอบ เขาเรียกว่าสโคลบอลเลอร์นะคะ ขนมที่นอร์เวย์นะ อร่อย หวาน น้ำต้มกระดูก อือหือ
ลุงไม่ได้ปลาสักตัวเลยค่ะวันนี้
เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ย ใครอยู่ในเมืองหน่อยก็สะดวกหน่อย ใครอยู่บนเขาอย่างเงี้ยก็ต้องขับรถเป็นนะคะ ไปอะไรนะ ไปตกปลากลับมาหิวหิวจ้ะ สี่ทุ่ม อุ้ย ดู โอ้กลิ่น แอบทำตอนคนไม่อยู่นี่แหละ นี่ ไส้กรอกนะจ๊ะ ป้าย่าสั่งเขานะจ๊ะ เนี่ยสั่งเข้ามาจ้ะเดี๋ยวเร่งไฟได้แล้วเนี่ย ตุ๊บ ลุงแกไปตกปลาต่อนะจ๊ะ อ่ะเปิด เพิ่มไฟ เป็นสองร้อยกับ นี้เนาะ นั่นแหละอ่ะ รออีกสักสิบนาทีคงจะได้กิน กลิ่นแรงมากจ้ะโอ้ยพอแล้วเนาะ มันคงสุกแล้วล่ะ โอ้ อุ้ยร้อนจ้ะ นี่ เสร็จแล้ว ลุงกินกับ ขนมปังอร่อยไหมคะ ลุง Hi folkens สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีตอนดึก มาจ้ะ มากิน ไส้กรอก อีสาน ใส่อันเนี้ย ใส่วุ้นเส้นซื้อเขานะจ๊ะ เดี๋ยวลุงแกเขียน อืม อืม ต้องหาโต๊ะเนาะ ตั้งอืม อืม เปรี้ยวดีจ้ะ เพราะว่า ป้าย่าเอาออกไว้ข้างนอกก่อนค่อยไปแช่ฟรีซนะคะ อร่อยอยู่จ้ะ เขาขายกิโลละสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ได้กี่ไม้ไม่รู้อ่ะ แต่ป้าย่าทำเป็นถุงไว้เนาะ สวัสดีครับหน่อยค่ะลุง
สวัสดีครับ
ยกมือด้วยอย่างนี้ด้วยทีรัก
สวัสดีครับ
อืม ขอบคุณค่ะ ลุงหิว เดี๋ยวดูฮะ เปรี้ยวดี น้องเขาซื้อเขาบอกไม่เปรี้ยว เพราะว่า ป้าย่าสั่งมาแล้วก็ เอาเอาวางไว้ข้างนอกก่อนนะจ๊ะ ค่อยค่อยเอาไปแช่ฟรีซ สักสองวันเนี่ย มันถึงจะเปรี้ยว อือหือขิงแก่
ชีวิตคู่ก็อย่างนี้ล่ะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเพอร์เฟกต์นะคะ
ดูฮาเมชาวิวฮาเมชาได้
แต่ขึ้นอยู่กับว่า เราจะประคองชีวิตคู่ของเรา
ลุงได้ปลามาตัวหนึ่ง
ไปตลอดรอดฝั่งหรือเปล่า ขอกำลังใจให้ลุงกับป้าย่าด้วยนะคะ และขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ